สวัสดีครับอยู่กับผมไอซีคาวเดียววันนี้เราจะพาชมโรงเรียน ไปดูโรงเรียนกัน แม่ พาชมโรงเรียน นี่ก็คือโรงอาหารนะครับ มองดูเลยครับ
มืดครับ
นี่โรงอาหาร ไปกันต่อห้องเรียนของป .6 นะครับไป เป็นห้องเรียนที่ เราเรียนมาอย่างยาวนาน
นี่ครับตู้กดน้ำ
ตู้กดน้ำตู้กดน้ำ ตู้กดน้ำเปิดได้นี่เสมอต้องมีตังค์นะ ไปเราจะพาไปดูชั้นบน ขึ้นมาใจดีนะตะกล้องเราว่าจะตะกล้องนะ จับเรามันจะไร มองไป ใจ ไปตะกล้อง อันนี้คืออะไรครับตะกล้อง
อันนี้คือโถงเดินของห้องป
อันนี้
.3 ป.2
ป .4 ป.3 ป.2 ป.1 อยู่นู่นป.6 ป.5 อยู่นู่น ครับโทรศัพท์ตะกล้องหน่อยอยู่ไหมมีไหมโทรศัพท์ตะกล้องจะเปิดขอยืมโทรศัพท์ตะกล้องแป๊บหนึ่ง
แล้วนะครับ มาเปิดไฟก่อนนะ
เปิดไฟก่อนครับนี่ให้ดูมันมืดจะแค่ไหนเจอเลย ไปนี่ผมได้แสงจากตากล้องเนาะ มาครับ ตากล้องยังยันอยู่นะ นี่คือแบบ โอ้ ตากล้อง ตากล้อง เห็นไหม เฮ้ยแต่ทีวีก็ยังเปิดอยู่นะ แต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นที่เราวิ่งเลยนะ
กล้องไหนกล้องหน้าแสง
มาอันนี้ของป.6 นะ ฮะ
ก็ปอแล้วนี่เอ้ยเปิดไฟครับเปิดไฟ
ฮะ ไปครับ
เปิดไฟครับเปิดไฟ เปิดไฟครับเปิดไฟ
นี่ ห้องเรานะครับทุกคนนี่คือห้องของเรานะครับ นี่ ห้องเราใหญ่นี่คือผมพาไปดูจิมมี่ครับ
จิมมี่อยู่เนี่ยจิมมี่
จิมมี่ นี่ครับจิมมี่ เห็นไหมครับจิมมี่ อุ้ยเขากระโดดเองเลยครับไป
มาดูล็อกเกอร์คุณ Iccaviar ครับ
ไม่อยากให้ดูเลยครับมันเล็กเกินไปครับไป ไม่อยากให้ดูเลยครับ เราก็จะเดินทางกลับทางเดิม
นะครับเดี๋ยวตะกล้องปิดไฟแป๊บนึง
ตะกล้องก่อนครับ เดี๋ยวปิดเองครับตะกล้องมีถือกล้องมาครับ เว้ยดูดีดับเองไป ตะกล้อง
ทางนี้ครับกลับทางนี้ครับ
เสียว
อันนี้ห้องน้ำผู้หญิงครับห้องน้ำผู้ชายครับ
มา
นี่ท้ายเราเดินลงมากันประจำครับตอนสมัยเด็กๆ
นี่ครับเราเดินกันประจำเลยนะ เราเดินบ่อยมาก ถ้ามีคน มา อันนี้คือ library และ มันเป็น library ที่เรามาบ่อยๆ นี่คือแล้วก็นี่คือห้องนี่คือ library เป็นชั้นวางหนังสือแบบเยอะแล้วก็นี่ห้องคอมอีกห้อง ห้องคอมอีก อันนี้ก็จะเป็น
Welcome to ห้องคอม
เฮ้ยตากล้องครับตากล้องมานี่ตากล้อง ตากล้อง ตากล้องมานี่ดูอ่านป้ายครับอ่านป้ายอ่านป้ายตากล้องใส่รองเท้าเดี๋ยว ไป ตากล้องไม่ได้ตั้งใจมาตากล้องถืออ่ะ มา ไปกัน มาไม่ต้องมาเดี๋ยวถือเองนี่ถือก่อน ไป
ตอน
ตอนแรกแบบประตูไม่เปิดนะครับ นี่
เราจะไปเล่นสนามเด็กเล่นกันครับ
อุ้ย มาสนามเล่นเรายังไม่ได้พาทัวร์เลย มา เฮ้ยมาเราออกทางนี้เราก็ไปสนามเด็กเล่นกัน เรากำลังไปสนามเด็กเล่นครับ ไปกัน สนามเด็กเล่นเราเป็นสนามแบบที่ไม่ใช่พื้นหญ้านะ พื้นหญ้าก็จะเป็นอยู่ตรงนู้นนะ
ขอตัดเป็นตอนทำเรื่อยๆครับ
ไปจบตัด อันนี้คือแบบสนามเด็กเล่นของผมนะครับนี่ มานี่ผมจะดูนะครับ
เฮ้ย
มาผมเตะอันนี้ตากล้องถือนะครับไป มา นี่เดี๋ยวผมเตะกันนะ ดูนะพร้อมนะ
เว้ย เข้าไปแล้วครับตอนนี้
ดู
มาครับ มาเราไปเลย
มาไปกันต่อ ไม่ถนัดข้างนี้ ถนัดข้างซ้ายครับทุกคน ไปกันต่อ นี่คือสนามหญ้า IEP นะครับ นี่ มันกว้างมากเลย ซึ่งตอนนี้ฝนก็กำลังจะตกครับ โอเค ไป ไปต่อ ไปกันต่อกัน ต่อจากสนามเด็กเล่น ก็ไปสนามฟุตบอลสนามวอลเลย์
ยังเอ้ย
ก่อนที่จะไปนั่น เอ๊ะ สาม เดี๋ยวผมจะพาเล่นทีละอัน ตากล้องขึ้นไปเลยผมจะตลาดให้ตากล้องถือกล้องมานานแล้ว เฮ้ยรู้สึก มันจะหล่นครับแป๊บนึงขอปรับก่อน โอเค ตากล้องขึ้นตรงนู้นเลย
แล้วก็ขอถอดกระเป๋าก่อน
มาฝากกระเป๋ามา ฝากกระเป๋าให้ตากล้องก่อน ตากล้องระวังนะ เห็นแล้วเสียวได้เลยฝีมือนึงอ่ะ แล้วกล้องขึ้นทางนี้ก็จบแล้ว ง่ายๆ กล้องลงไปเลย
ได้ครับคุณครับ
ไป
เอาละ
ไปดูหนังนี่แหละ แล้วกล้องอ่ะ ไปกันต่อ
ต้นไม้เรือเราทุกพันปีร้อยปี
ต้นไม้ตอนเราอยู่ต้นไม้ตั้งแต่แบบยุคจูราสสิกครับ มันเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มาก
แล้ว
นี่คือสนามวอลเลย์บอล
เราจะตัดจบ ด้วยสนามบอลพรุ่งนี้นะครับ
สนามบอลที่เราเล่นประจำนะทุกคน เราเล่นบ่อยมากจนสนามผมขาดไปหมดแล้ว ไปกันต่อ เจอ อ่ะแล้วก็ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ บาย กระทืบไลค์ subscribe ด้วย รอติดตามผม
กระทืบกระทืบ
จะถึง50 subscriber แล้วแต่อย่าลืมกด subscriber ไป